ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะครับเดือนที่ดาวศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศี มิถุนนะครับแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่วนดาวอาทิตย์นั้นนะครับก็มาอยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ยังมีดาวพุธอีกหนึ่งดวงซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมิถุนโดยตรงไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุด ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเดือนแห่งความเข้มแข็งด้วยดาวที่ทรงคุณเป็นเกษตรและมหาอุดของดาวพุธตรงนี้ และในความที่เป็นดาวพุธที่เป็นเกษตรและมหาอุดตรงนี้ไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน และที่เรือนการงานของชาวลัคนาราศี มิถุนนั้นก็มีดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่อีก เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆโดดเด่นโคตรๆในเรื่องของการงานของชาวมิถุน โดดเด่นในประการที่หนึ่งคือใครที่รองานอยู่หรือดีลงานค้างไว้และยังไม่ได้สรุปสักทีหนึ่งในช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสจะสรุปในทางที่ดีได้ในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้ ดีในประการที่สองหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ ใครนะครับที่รอตำแหน่งรอข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานก็สงสัยน่าจะมีข่าวดีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้อีกเช่นกัน และอีกประการหนึ่งสำหรับชาวมิถุนที่ นะครับต้องการจะทำกิจการหรือทำธุรกิจหรือเริ่มต้นอะไรของตัวเอง ในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้เหมาะมากๆผมเชื่อเหลือเกินว่าตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวแล้วจะนำพาความสำเร็จมาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไม่ยาก หรือใครที่มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาการงานไม่ค่อยแน่นอนจุกจิกนู่นจุกจิกนี่จุกจิกนั่น สิงหาคม ขยับดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็หามาหาได้หาเก็บแล้วก็ใช้จ่ายออกไปพอๆกัน ถ้าถามผมตรงนี้ในเดือนสิงหาคมนะครับถึงแม้การเงินจะไม่ติดลบ นะครับแต่ว่าก็ นะมีรายจ่ายรออยู่จุกจิกเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงเดือนของชาวมิถุนที่อยากจะได้ของสวยงามอยากจะได้โน่นได้ดีมาประดับบารมีหลายๆอย่างซึ่งก็แน่แหละครับมันก็ต้องใช้เงินซื้อถูกไหม นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะหมด สตุ้งสตังไปกับข้าวของเสื้อผ้าเครื่องประดับแต่งบ้งแต่งบ้านแต่งรถหรืออะไรก็ตาม ที่เป็นเหตุปัจจัยให้มีการใช้จ่ายเงินออกไปแต่ก็ถือว่าไม่ขัดสนนะครับยังมีความมั่นคงในสถานภาพในเรื่องของการเงินดีอยู่ 1-5 สิงหาคมหงุดหงิดใจวุ่นวายใจไม่สบายใจ นะครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือใครคนใดคนหนึ่งสร้างความรำคาญใจให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน 6-10 นะครับ happy ขยับดีขึ้นเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความสุข enjoy กับการกินการพบปะผู้คน การได้พักผ่อนการได้เที่ยวอย่างสบายอกสบายใจในช่วงวันที่6จนถึงวันที่10 11ถึง15ช่วงนั้นการเงินจะดี น่าจะมีเงินเข้ามาจากตรงนี้ตรงนั้นหลายๆทางแต่รวมๆก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี 16ถึง20ระวังช่วงนั้นจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจนะครับจากคนใกล้ตัวหรือคนรักนำเรื่องจุกจิกใจมาให้ แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้น พอ21ถึง25การเงินจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งติดต่ออะไรก็ได้ผลโดยเฉพาะใครที่ทำงานในเชิงนายหน้าหรืออาชีพอิสระมีโอกาสจะติดต่อเจรจาหรือแม้แต่อยู่ในฝ่ายการตลาดหรือ sales marketing ก็แล้วแต่นะครับลูกค้าจะดีแล้วก็26จนถึง31ช่วงนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกจุกจิกหงุดหงิดกับคนรอบข้างเล็กน้อย ในเรื่องของความรักนะครับมิถุนพึงพอใจใครอยู่ใครพึงพอใจมิถุนอยู่โอกาสจะมีการสานต่อความสัมพันธ์กันในทางที่ดีก็มีแต่ช่วงที่ไม่ดีก็บอกช่วงไปแล้วในช่วงวันที่16ถึง20มิถุนาช่วงนั้นสานความสัมพันธ์ คุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าที่นักนะครับมันก็เป็นช่วงสั้นๆนะแต่ว่านอกนั้นภาพรวมๆถือว่าความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสสานความสัมพันธ์ไปได้นะครับจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดก็แค่ช่วงที่บอกเท่านั้นคนที่มีคู่คนที่มีแฟนอยู่แล้วความรักก็จะ happy นะเจรจาตาอวยอะไรกันก็ไปได้ในทิศทางที่ดีก็คงจะมีแต่ช่วงวันที่บอกนั่นแหละก็คือวันที่16จนถึง20ช่วงนั้นคนที่มีแฟนอยู่คุยซ้ายมันไปขวาคุยขวามันไปซ้ายคุยกันไม่ค่อยเข้าใจก็พยายามปรับพยายามจูนสักนิดหนึ่งผมว่าน่าจะโอเคขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี